หากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมารักกัน ถูกใจเธอมาตั้งนานรู้ไหม รูมไฟเบอรี่กับ กาแฟ ฝรั่งเขา กินแล้ว สุขภาพดีและก็ น้ำหนักหายไขมันหายหุ่นดี เป็น เทรนด์ใหม่ดังมากในประเทศออสเตรเลีย อยากจะร้าว ก็ตามเหตุตามปัจจัยเนาะ มีอะไรดีๆก็ จะบอกให้ฟัง การอ้วนโดยการอดอาหารการอ้วนโดยการขาดโปรตีน ร่างกายจะ ชำรุดทรุดโทรมในภายหลัง ไอ้โปรตีนทั่วไปมันก็ มีตามเหตุตามปัจจัยเนาะโปรตีนที่สะดวกแล้วก็คัดมาเพื่อสุขภาพเป็นอาหารเสริม อย่างดีตัวหนึ่งก็เป็นเวย์โปรตีน ก็ อยากจะเล่าให้ฟัง ไอ้ตัวโกโก้เนาะเราก็คัดมาไว้เป็น ของเราเนี่ยบูมโกโก้ก็เสริมสารอาหาร36ชนิดเสริมสารอาหาร36ชนิด แล้วก็ ตัวโกโก้ก็ยังมีสรรพคุณพิเศษของโกโก้ที่ เป็น อาหารที่ ดีเพื่อสุขภาพตัวหนึ่ง ว่ากันด้วยบูมดีแน็กเนาะ บูมดีแน็กก็ เป็น ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของมนุษย์ยุคเรา อาหารเสริมโน่นนี่นั่นที่เอามาเล่าให้ฟังเนี่ย ก็ โดยเฉพาะตัวบูมคอลลาเจนเนี่ย เป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์3อย่างที่คัดมาบำรุง ผมผิวเล็บฟันหนัง คุณออยเนาะเขาผมบางผมร่วง พอเขามา กินคอลลาเจนตัวเนี้ย ผมเขาก็กลับมาโด่งดัง มีเพื่อนในบริษัทเหมือนกันเขา กิน ตัวคอลลาเจนนี้เรื่อยๆไอ้ผมที่บางจนแบบ เกือบจะหัวล้านอยู่แล้วอ่ะก็กลับมาโด่งดำเป็น เหมือนผมคนปกติ มัน เป็นอาหารเสริมที่ เราคัดมาอย่างดีคัดมา โดยผู้เชี่ยวชาญ แม้กระทั่งบูมดีแนกก็เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ ยากจะหาใครลอกเลียนแบบได้เนาะเรา มี หน่วยงานคัดกรองสินค้าที่มีคุณภาพ ถือว่า ยังหาใครเปรียบเทียบเทียมไม่ได้ มันบำรุงสุขภาพมันเวลาเหนื่อยๆเพลียๆนะกินแล้วก็จะสดชื่น เมื่อวานเนาะไปวัดไป สะสมบุญใหญ่ที่วัดในดวงใจที่เมืองพล หลานตัวเล็กๆอ่ะที่เราเจอเขามาตั้งแต่เล็กๆตอนนี้ เขา น่าจะ11 ขวบเนาะเราเจอเขามาตั้งแต่ราวๆ5-6 ขวบ เราก็มากิน ผลิตภัณฑ์พวกนี้กินกินเล่นๆประมาณ5 เดือนกินมั่งหยุดมั่งขี้เกียจมั่งเนี่ย ไม่ว่างมั่งไม่สนใจมั่ง ไอ้หลานตัวเล็กๆก็ทักมาเลยว่า เราผิวดูขาวดูผ่องใสขึ้นเด็กเนาะ คนอื่นทักก็ยังจะเฉยๆนะนี่เด็กทักอ่ะ เพราะอะไรเพราะเมื่อก่อน ทำตัวตามธรรมชาติพยายามกินผักตามธรรมชาติเนาะพยายามหาผักปลอดสารพิษพยายามหาอะไรมากินแต่ไม่ค่อยดูแลตัวเองเวลาไปช่วยงานวัดอย่างเงี้ย วัดกำลังก่อสร้างเนาะ เวลาไปช่วยงานวัดก็จะแบบ ลุยเต็มที่เลยแดดทั้งวันเนี่ยไม่กลัวหรอก ไม่ห่วงสวยหรอก ก็อยากสร้างว่าบุญบารมีเนาะสร้างแล้วมันได้ ผลปรากฏว่า ผิวกำลังจะเป็นพี่หมึก คือดูผิวตัวเองแล้วมัน ผิวเก่าอะเนาะมันจะเหมือนแบบ เกือบจะไปทางคนแอฟริกันอเมริกันแล้วอะกับเกือบจะเรียกว่าหมึกได้แล้ว ทีนี้ ไอ้เวลาเรารูปชั่วตัวดำเนาะ เรารับรู้ได้เลยว่า <laughs> คนอ่ะเขาไม่ค่อยชอบเรา เพราะว่ารูปชั่วตัวดำ แต่พอมาตั้งใจกินผลิตภัณฑ์พวกนี้ มันมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่รูปชั่วตัวดำนะมันมีความรู้สึกว่า ผิวเรามันสว่างขึ้น สว่างมาจากข้างใน ร่างกายเราก็กระปรี้กระเป๋ากระฉับกระเฉงขึ้น แข็งแรงขึ้น ผิวผมเล็บฟันหนังอย่างที่ว่าแหละว่า มันขาวแบบสว่างสว่างมันขาวมาจากเลือดจากลมจากเนื้อจากข้างในมันไม่ได้ขาว วอกแบบ จูออนอะ มันสดชื่นแม่นี่ก็คนก็ทักเยอะนะว่าแม่ดูสดชื่นสดใสขึ้น อันนี้เคสประทับใจจะเล่าให้ฟัง ก็ผลิตผลของผลิตภัณฑ์ มันพอเรากินดีเนาะเราก็บอกต่อแล้วก็เล่าสู่กันฟังแล้วเราก็แบ่งให้เพื่อนให้ญาติให้คนที่รักได้กินได้รู้ ไอ้นอกจากรู้แล้วพอเรา มาลองหัดขายมันก็มีโรงเรียนสอนขายอย่างดี โรงเรียนเขาก็ทำเป็นเว็บไซต์มาเนาะ ทำถึงขนาดที่ว่า Content of the day วันนี้ไม่รู้จะโพสอะไรจะคุยอะไรจะเล่าอะไรมาลอกคอนเทนต์ของบริษัทได้ไป ปรับปรุงและเลียนแบบได้บริษัทช่วยขนาดนั้นน่ะบริษัท อยู่ได้มาไม่กี่ปี ประมาณ 3-4 ปีเนี่ย กำไรปีที่แล้ว 5,000 กว่าล้าน ปีนี้ ยอดขายของเรายอดขายของเราเราอยากเป็นยูนิคอร์นตัวใหม่เนาะเราพุ่งเป้า10,000 ล้าน มัน คือ แบรนด์น้องใหม่ที่เติบโตมาแล้วตอนนี้ถือว่าเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งแล้วพรีเซนเตอร์เป็นแบรนด์ที่ช่วยให้เราขายของง่ายขึ้น ก็มีพี่บอยปกรณ์อย่างเงี้ย พี่โดมพี่บอยพี่โดม คุณกันกันตถาวรก็มาเป็นผอ. ฝ่ายประชาสัมพันธ์ มันก็ทำให้แบรนด์ของเรา น่าเชื่อใส น่าเชื่อถือมากขึ้น ขอบคุณคุณวรการนะคะที่แวะมาเยี่ยมชม ก็ กินอย่างตัวเนี้ยมัน กินดีมีแรงเนาะไหนๆก็ต้องกินอยู่แล้วทุกวัน ก็กินไปด้วยเล่าไปด้วยให้ฟัง สาระสำคัญของการกินและการใช้และการมาหัดขายมาเรียนขาย ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพตัวเนี้ยผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยอย่างกาแฟกับโกโก้เนี่ยมันเป็นของที่เราทุกคนต้องกินอยู่แล้วเนาะต้องกินในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว มันเป็นของที่ ช่วยให้การขายมันยั่งยืนเพราะว่า คนส่วนใหญ่เขาไม่กินกาแฟของเราเขาก็จะกินกาแฟของทั่วไปอยู่แล้วกาแฟของทั่วไปมัน ก็มีหลายเกรดหลายปัจจัยเนาะเราก็เลือกได้ตามท้องตลาดทั่วไป แต่ตัวเนี้ยเราเลือกมาให้คุณแล้ว ก็ วันหลังจะคุยใหม่แล้วกันวันนี้ไม่คุยแล้วบ๊ายบาย